สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่แยกบ้านหนองตอนะครับ มาคลองถมนะครับผม เราไปย่างไปเบิ่งกันเลยนะครับ วันนี้เราจะซื้อหมูไปทำหมูกระทะนะครับผม นานๆได้กลับบ้านทีนะครับ เราเดินมาชมกันได้เลยนะครับผม แล้วสิเมื่อไหร่ได้โหคือยิ้มจังสั่นอยากถ่ายแถวนี้ติล่ะถ่ายตลาดเนาะถ่ายเอาแต่เอ๋ยเอ๋ยบ่ได้เว้าหยัง
รถเยอะมาก แบบรถหลายเฮียงอ่ะดูดิรถเยอะมากเลยอ่ะ
ฮะ เออวันนี้นะครับน้องปลาดุกนะครับ เป็นตากล้องนะครับ <laughs> รถมอไซค์เยอะมากเลยนะครับต้องวูบวาบ
บ้าเสร็จแล้วภาพมันสิแบบสั่นๆเลย
มันเป็นอย่างไรแบตมันจะหมด
ไม่มันเดินแล้วกล่องมันสะเทือนไง
อ๋อเออมันธรรมดาแหละมันห้องยางเนาะ
อยากกินกินได้บ่หมออยากกินเกี๊ยวขี้คร้านถือแล้วเจ็บแขน
แบบนี้รั่วจังหวะ
บ่จ่าย แล้วจ่ายให้แหน่
10บาทจ้า เอารสใดนะคะ
เอาใส่นี้ค่ะ
ฝอยทอง
เอาจักบาท
เขากิน
เอาจักบาทแล้วใส่หยัง
อีหล่าสิกินหยังก็เอาเด้อเลา
เอาฝอยทองกับโอริโอ
เอากี่ชิ้นครับ เอาสอง
เอาสองชิ้นค่ะ20 บาท กระเป๋าเงินอยู่ไหนคะ
รสไหนดีคะ
เอาสตรอเบอรี่สองแล้วก็เอาฝอยทองหนึ่ง
ใส่ในเฮาเลยก็ได้